สวัสดีค่ะกิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจักรพรรดิยอดเศรษฐีบัดนี้เป็นวันที่30มกราคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้าเสด็จทีบิณฑบาตประเสริฐหลัดความเพียร4 3 4 2ขอถวายสิ่งสวดสายธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งสมันตาจักกวาเรสุอัตราคาัจตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาส,าสุนันตุสักขโมขาทางังสักเคกาเมจะรูเปคิริฮิสิคาราตะเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรรนคหาเนเคหวทุมหิเคเตุมมาจยันตุเทวาชรัราวิสเมยคาคันทัปพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนงสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนการโออายมพทันตา ธรรมสวรราารอายมพะทันตาธรรมสวรราารอายมพะทันตาบทที่สองอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามอรหังสมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวัตตาธโมธรรมมงนัสสามมิสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆสังฆนาัมามิ บทที่สี่นะโมตัสส萨巴คาวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสส萨巴คาวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสส萨巴คาวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทูติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทูติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทูติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉา ตาติยามปีทำมังสารนังขจชามีตาติยามปีสังขังสารนังขจชามีบทที่หกนัตถิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสาจวะเจนะโสติเตโหตุสพพะทานัตถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวรัง เอเตนะซาจวัชเชนะโสติเตหูตุสัพพทานัตถิเมสาระนังอัญยังสังโฆเมสาระนังวะลังเอเตนะซาจวัชเชนะโสติเตหูตุสัพพทาบทที่เจ็ด ิติปิโสพระคาวาอรหังสัมมาสัมพุโตวิชาจรรสัมพันโนสุภโตโลกวิดุอนุตโรปุริสธรรมสาระีสัตถาเทวมนุสานังพุทโธพะขวาติบทที่แปดสวาคาโตพระขวตาธโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาจิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติบทที่เก้า สุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตาปุริสปุคะลาเอสาภะคะวัโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทาหิเนโยอัญชลีกะละหิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกะสาธิ บทที่สิบญานีทัพภูตานิสมาคตานิปุมมานิวะญานีวะอันตริเกสเพวภูตาสุมาณาพระวันตุอโทปิสักกัจสวรันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีเฟทะสเพเมตังกโรธะมนุสิยาปชายะทิวาจารโตจะหะรันติเยพลิงตัสมาหิเนทะขัตทะ รักาอัปปะมัตายังกินเจวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตตดังปณิตังนะ โนสะมังอัถิต,าตถาคเตนะอิธรมปิพุทธทรัตนปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัตชคาสกยามุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติกิจิอิธรมปิธรรมเมรัตนปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหตุยมพุทธเสโทรปริวัน นาเสุจริงสมาธิมานันติกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมโณวิชติวิกิธามปิธามเมรัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัธิโหตุวเยกุคละอัฏฐสตังปัสสะทธาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพาลานิ ปิธรรมปิสรังเฆรัตนปณีตังเอเตนัสเจนะสวัธีโฮตุเยสุปวิุตามนัสาทละเฮนะนิกามิโนโคตมันซาสะนำติ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัททามุทานิพุติงพุลชะมานะอิธรรมปีสร้างเครัตนาปณีตังเอเตนสเจนสุวทิโวตุยาทินะทัคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปะกร,รมปิโยอัตถูปะมังสัพปุริสร้างวัทามิโยอริยาสจานิอัจเจวะ อเวจปัสสติอธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัธิโหตุเยอริยสัจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตนหนติภุสปปมัตตานาเตภะวังอัฏฐมะมานิทิันติิธรรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัธิโหตุสหาวัสสทัสนะสัมปทายะ ตัสยสุธรรม,มาชกิตาพวันติสก,กายทิฐิวิจิกิตชิตันจะศีลพพตังวาปิยทัติกินจิจตูหะปาเยหิวะจะวิปปมุตโตชาจาพิฐานานิอภัพ,พโภกาตุงอิธรมปิสังเครัตังปณีตังเอเตนะสเจนะสวุวทิโหตุกินจาปิโซกัมมังกาโลติปาปะกัง กาเยนวาจายุทะเจตสาวะอภพโสซตสาปฏิชาทายอภพปะปตาติถะปทัสสะพุตตาอิธรมปิสรังเครัตนาปณีตังเอเตนะสเจนะสวะิโหตุวนบปคุมเพยทาปุสิตาเคคิมห้ามนาเซปธรรมสมมิงคิมเฮตะทุปปะมังธรรมวลางทัตเทสยิ นิพพานะคะมีปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุวโรวรันยูวรโทวราธะโรอนุตตโรธัมมวารังอเทสยีอิรัมปิพุทเธรัตนาปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังณวางังตถิสัมภาวางังวิรัตตจิตตายติเกภาวัสัมมิง เตคินาพีชาวิาวรุณหิชันทานิพันติีทราชายามปาทีโปอิทํมปีสังเครตระปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหโตยาธีท่าภูตานิสมะขตานีภุมมานิวายานิวอันตริเเคตตทักตะตังเทวมโนสปูชิตังพุทธังนามาซามาสวัติโหโตยานิท่าภูตานิสมะขตานีภุมมานิวายานิวอันตริเเคตตทักตะตังเทวมโนสปูชิตังทำมังนามาซามาสวัติโหโต ยานีท้าภูตานิสมะขตานิปุม,มานิวายานิวาอันตาริกเฆตถาคตังเทวมโนสปูชิตังสั่งคังนัมมะสัมมะสวัติโหโอโตบทที่สิบเอ็ดสาาัพพะโลคะวินิมุโตสัพพะสันตาปวิชพาวัชิโต,ตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจุจัตตุวังภาวะ สัพพิติโยวิวาชันโตสัพพโรคโควินสัสาตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีฆายุโกภาวะอาภิวาทานาเสรีสนิจังวุทาปจายิโนจัตตาโรธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุข,ขังพระลัง